สอง ข้าวเปล่าครับข้าวเหนียวครับ เมื่อวานเอาผักอะไรไปแล้วขาดอะไรเนี่ย พริกเหรอ ราคาผักวันนี้ ตลาดนิมิตใหม่ อะไรเดีย กุ้งกุ้ง เดินชมตลาด ชมปลาหน่อยพี่ แนะนำร้านแนะนำร้าน ขายดีนะ เป็นเป็นเลยเพื่อนๆนี่ตลาดนิมิตใหม่เจ๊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 อะไรนะเจ๊นีเนาะ โอเค ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ อะอะไรดี มาร้านผัก ร้านผักร้านผัก อืมนี่ เอ่อ แตงกวาดีกว่าเนาะ สองอย่างสองอย่างตลาดเจนีนิมิตใหม่ โอ้กับข้าวเยอะแยะ เอฟ ซี ติดตามอยู่เดี๋ยว บอก อ่ะดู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 จานเป็นจาน เอาตัวเล็ก วันก่อนเราซื้อไปนี่กรอบมาก เท่าไหร่นะเนี่ย ใหญ่
สามสิบสามสิบ
เออเยอะมากเลย
อันอันนี้ห้าสิบ
โอ้ เอาแบบกรอบๆอ่ะ
อันนี้อ่ะตัวเล็กนี่ก็กรอบอันนี้ก็กรอบ อันนี้ไหม
อันนี้สามสิบสามสิบเพื่อนๆเอ้ยอ่ะอ่ะใส่ถุงเลยโอ้
ค่ะ
เดินชมบรรยากาศเพื่อนๆอ้าว อ่ะผักมีแล้วปลา ทอด อ่ะซื้อข้าวกล่องหน่อย ข้าวกล่อง ราคาหมูราคาหมู ส่งราคาหมูหน่อยนะโฆษณาร้าน หมูสดซีพี เอาเบตาโกแล้วก็ทางนู้นซีพีเบตาโกหมูสดวันนี้ ร้านเจนี่เอ่อตลาดเจนี่นิมิตใหม่ เคยมาทำคลิปไปเยอะ สวยตัด ตัดเองป่ะตัดชิ้นเองเนาะสวย กลมคลิกเลยเนี่ยสันคอส สวยงาม สามชั้น คอหมูย่างสวยๆเพื่อนๆอืม สดอย่างนี้ต้องมา เศษสามชั้น หมูเนื้อแดง หน้ากากหมูก็มี โอเค สามชั้นสวยๆหมูบดกระดูกอ่อนอ่านี่ซี่โครงอ่อน นุ่นสามชั้นสไลด์นี่สวยงามสวยงาม พ่อค้าหล่อเหลาเออ ชมตลาดชมตลาดมีคลิปอยู่ด้วยเอาคอหมูย่างสวย จิงกระเดะจิงกระเดะ กระดุดไส้อ่อนไส้อ่อน โอ้แนะนำเลยนะครับตลาดเจ๊ณีนิมิตใหม่นี่มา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 อุดหนุน พ่อค้า โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นซีพี หมูสดซีพี ทำคลิปหน่อยนะ หมูสดซีพี ราคาหมูวันนี้ สดสดเบตาโกซีพีอยู่ใกล้กันนะ ร้านเดียวนะโอเค อ๋อเต้าแก่เดียวกันนะโอ้ สวยงามสวยงามราคาหมูวันนี้ โอเคอ่ะ เดินต่อเดินต่อ หลายมุมหลายมุมเพื่อนๆตลาดเจ๊นี น้ำพริกเราก็มีละ โอ้ อ่ะ นี่ก็ร้านประจำที่เรามาซื้อ น้องมันนะวันนี้มีอะไรบ้าง เออเอาสองกล่องพอ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน นี่ ร้านชื่อร้านลุงเด่น ผัดหมี่ผัดไทยข้าวมันไก่
แต่ลุงเพนไม่มาวันนี้
ลุงเพนไม่มันใช่ไหมเราเป็นลูกหรือเป็นหลาน เป็นลูก จะมาอุดหนุนแกแหละ เดี๋ยวข้าวมันไก่ไอ้ลูกชายนี่ซื้อลูกชายนี่ข้าวคลุกกะปิเหรอ คลุกกะปิเนาะ เอามันข้าวคลุกกะปิเอาคลุกกะปิ เอาอีกกล่องอะไรดีเนาะ ซื้อไปให้เด็กๆอันนี้ข้าวมันไก่ ข้าวหมกไก่เอ้านี่สี่สิบบาท ไม่แพงเพื่อนๆไม่แพงไม่แพงอ่ะตลาดเจ๊ณีเจ๊ณี เอ้าส่องส่องหน่อยส่องหน่อยโอ้ ราคาไม่แพงไม่แพง
เริ่มเริ่มมีแต่แม่ค้าแล้วตอนนี้
อ่ะ เออโอเคแต่มันตอนนี้เรามานี่เริ่มจะสองทุ่มแล้วเริ่มจะ เอ่อเงียบเงียบแล้ว ตลาดใหญ่มากเพื่อนๆเออตลาดเจ๊ณี ตลาดใหญ่ตลาดใหญ่เอาเลยเราวันนี้เสบียงเรียบร้อย ฝากท้องไว้ที่ตลาดเจ๊ณี นะครับไปถึงก็ทานเลย กับข้าวไม่ต้องทำไม่เป็นไรพี่ ขอบคุณครับไป โอเคอ่ะชมบรรยากาศเพื่อนๆโอเคเราก็จะเดินทางกลับละนี่ เพื่อนๆชมบรรยากาศตลาดเจ๊ณี ยามค่ำคืน กับข้าวเยอะแยะ โอเค อ่ะ